สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับก็มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับ ในวันจันทร์ที่ 23 มิถุนายน 2568 นะครับ สำหรับมื้อนี้แอดมินจะมาตามนะครับ มาขอพรขอโชคลาภนะครับสำหรับแนวทางตำลาวนะครับ กับนางพญานะครับ องค์ปู่ย่านะครับ เพราะว่าแอดมินก็บ่ได้มาขอนางพญานะครับ ก็หลายวันนะครับ เพราะว่าได้เดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ ไปที่จังหวัดบุรีรัมย์ศรีสะเกษและสุรินทร์นะครับ เพิ่งกลับมาถึงบ้านนะครับ ประมาณ 2 ทุ่มของเมื่อคืนนะครับ รอติดตามนะครับสำหรับตัวเลขตำลาวกับนางพญานะครับ เพิ่นก็เคยให้โชคให้ลาภไปเด้อครับเด้อเอาผู้ใดเข้ามานะครับ ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับตำลาววันนี้นะครับ สำหรับมื้อนี้แอดมินก็ได้แต่งขันหานะครับ มาถวายเพิ่นนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับตำลาววันนี้กับนางพญานะครับ เพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับ ผู้ใดยังไม่มีโชคนะครับ วันนี้ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อขอให้โชคโชคมันๆนะครับ สวัสดี ทางไลฟ์สดนะครับ แนวทาง พาโชคนะครับ แนวทางโชคลาภนะครับสำหรับช่องแนวทางโชคลาภนะครับ ก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับตำลาววันนี้นะครับกับนางพญานะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมนะครับโชคโชคมันๆไปน้ำกันเด้อครับ เด้อมันนี้ไปตำลาวนะครับ เพราะว่าบ่ได้ขอตำลาวกับนางพญามานะครับ ก็หลายวันนะครับ เพราะว่าได้ไปตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับ ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับอำเภอพุทธไทยสงฆ์ก็เดินทางต่อไปที่สุรินทร์และศรีสะเกษนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เจ้าภาพนะครับ อ้ายพองพองและเจ๊หนึ่งนะครับ เพิ่นให้ที่พักที่อาศัยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ คนสุรินทร์ทีวีนะครับ เพิ่นก็ให้การต้อนรับอย่างดีนะครับ ทีมงานอยู่ฝั่งบุรีรัมย์และจังหวัดสุรินทร์นะครับ บุญธรรมนำโชคก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อสำหรับที่พัก และอาหารนะครับ พร้อมเครื่องดื่มนะครับ วันนี้มาขอตำลาวนะครับ เดินทางมาถึงจังหวัดกาฬสินธุ์ประมาณ 2 ทุ่มนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลานะครับประมาณ 8 โมงนะครับมาขอนำกันนะครับ สำหรับแนวทางตำลาววันนี้นะครับ สาธุเด้อนางพญาลูกหลาน มาขอพรขอโชคลาภนำกะขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภเด้อ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ ตัวแรกของนางพญาจะเขียนให้ตัวไหนนะครับ ผู้ใดเข้ามากับสาธุด้วยครับเด้อขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ สำหรับ FC หลายๆท่านนะครับให้ไปตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับของปู่ด้วงนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะเดินทางไปให้ด้วยครับเด้อไปขอกับปู่ด้วงนะครับขอเวลาอีกแป๊บหนึ่งนะครับ บอกเกินบ่ายโมงด้วยครับเด้อจะได้ตัวเลขแนวทางของปู่ด้วงนะครับเพราะว่า FC เพิ่นบอกว่าถ้าโชคดีมีโชคลาภเดี๋ยวจะได้ ร่วมทำบุญนะครับ สร้างอุโบสถกับปู่ด้วงนะครับทางวัดปู่ด้วงนะครับ สวัสดีทั้ง6ท่านนะครับ สวัสดีครับที่มาดูทางไลฟ์สดนะครับ ผู้ใดเข้ามาก็ขอให้โชคๆมันมาเด้อครับเด้อตำราววันนี้นะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นนะครับตัวแรกนะครับนางพญาจะเขียนให้ตัวไหนนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยนะครับที่แอดมินได้เดินทางไปที่ พุทธไทยสงฆ์บุรีรัมย์นะครับไปตามเลขลับนะครับเลขลับอิสราเอลนะครับ กดติดตามเลยเด้อครับเด้อเพราะว่า เจ้าของนะครับเจ้าของแนวทางเพิ่นอยู่อิสราเอลนะครับ เพิ่นกะนัดให้ปล่อยพร้อมกันนะครับแนวทาง3ตัว2ตัวนะครับในวันที่29นะครับเวลา9โมงนะครับ 9.00 น.นะครับเดี๋ยวเราติดตามด้วยครับเด้อสำหรับ รับอิสราเอลนะครับเพราะว่าเพิ่นให้โชคมาแล้ว6งวดติดนะครับงวดนี้จะเป็นงวดที่7นะครับรอติดตามด้วยครับเด้อ รับอิสราเอลนะครับ และเจ๊แพรนะครับเจ๊แพรนี่นัดปล่อยนะครับ ตัวเลขแนวทางนะครับ เจ๊แพรเพิ่นก็มีอาจารย์นะครับอาจารย์เพิ่นก็สั่งมาว่า ให้ปล่อยในวันที่25นะครับ เดี๋ยวเราติดตามด้วยครับเด้อ รอติดตามไว้เจ๊แพร และรับอิสราเอลนะครับ เพราะว่าเพิ่นอยู่อำเภอพุทธไทยสงฆ์อยู่ที่บุรีรัมย์นะครับสำหรับแอดมินจะไปตามให้นะครับ สำหรับแนวทางรับสายเขมรมากก่อนหมู่ด้วยครับเลยรับสายเขมรนะครับ ใครที่เข้ามาดูในไลฟ์สดนะครับให้แคปหน้าจอไว้นะครับรับสายเขมร462 461นะครับ1462ตัวกันก็คือ61นะครับสำหรับแนวทาง2ตัวนะครับ61ก็อยู่ภายใน3ตัวก็มีด้วยครับได้เป็นให้461นะครับ สำหรับรับสายเขมรอันนี้ก็แม่นมากนะครับงวดที่ผ่านมาก็ให้06เข้าตรงๆนะครับ สำหรับแนวทางตำราวันนี้นะครับกับนางพญานะครับ ตัวแรกเป็นเขียนให้เป็นเลข2นะครับเป็นเลข2นะครับ สาธุเด้อขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภนะครับเพื่อจะได้ทุนไปต่อรัฐบาลไทยนะครับ นี่ครับเป็นไหนางพญานะครับ ที่แอดมินได้บูชามานะครับ มีอยู่3ไหนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นนะครับสำหรับแนวทางตำลาวนะครับ วันนี้นะครับ ในวันจันทร์ที่23นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะเอาตัวเลข แต่ตัวเลขของน้องนโมนะครับน้องนโมเขียนลงดินอันนี้เพิ่นก็ให้มา2งวดติดนะครับก็เป็นตัวเลขที่น่าติดตามนะครับเด็กวัยแค่2ขวบนะครับ เขียนลงดินนะครับ แต่น้องนโมนะครับที่แอดมินนะครับ เห็นเพิ่นเขียนนะครับเพิ่นจะเขียนเลข3เลข3ก่อนโมนะครับ กับมาเลข1กับมาเลข4ไหมครับ แต่เลข4เพิ่นจะเขียนจากข้างหลังไปข้างหน้าไหมครับหลัก4ก็น่า เอาอย่างนี้นะครับ เพิ่นเขียนให้ตัวแรกก็คือเลข3นะครับเลข3เลข1เลข4นะครับแต่เพิ่นเขียนย้อนไปนะครับอาจจะเป็น314หรือ413นะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของน้องนโมนะครับที่แอดมินได้เดินทางไปที่อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเลขแนวทางที่น่าติดตามอีก ท่านหนึ่งนะครับเป็นน้องนโมนะครับ ก่อนจะไปรัฐบาลไทยต่อนะครับ ให้มาเบิ่งตัวเลข ของนางพญาตำลาววันนี้นะครับ สาธุเด้อครับเด้อผู้ใดเข้ามารับชมนะครับ ก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ เอาสมมติปากกามาจดไว้ด้วยครับเดินทางไลฟ์สดนะครับตัวแรกเป็นเลข2นะครับ สำหรับตัวเลขลับก็ตัวเลขที่นาติดตามก็มีรับอิสราเอลรับเจ๊แพรนะครับรอติดตามนะครับเจ๊แพรจะปล่อยวันที่ 25 นะครับ รับอิสราเอลนะครับจะปล่อยวันที่ 29 เวลา 9 โมงนะครับรอติดตามเด้อครับเด้อ แอดมินก็ได้เดินทางไปที่ศาลตาจันตาเซยายมีนะครับหลักกิโลเฮียนหรือว่าหลักกิโลนำโชคนะครับ ก็ได้มาตัวนี้ด้วยครับเด้อ587นะครับสำหรับแนวทาง3ตัวนะครับ ตัวกันก็น่าจะเป็น581นะครับ สำหรับแนวทาง2ตัวจัดให้เม็ดเดียวนะครับยายมีจัดให้16นะครับ เอาสมุดปากกามาจดไว้นะครับ ที่หลักกิโลนำโชคหรือว่าหลักกิโลเฮียนนะครับศาลตาจันตาเซและยายมีนะครับ587 581และ16นะครับ นางพญาเขียนให้ตำล่ามือนี้นะครับ ตัวแรกเป็นเลข2นะครับตัวที่2เป็นเลข3นะครับ ผู้ใดเข้ามา กับสาธุนะครับขอโชคดีมีโชคลาภนะครับตำลาววันนี้กับนางพญานะครับ2 3นะครับเดี๋ยวมารอลุ้นน้ำกันด้วยครับเด้อตัวที่3ว่านางพญามันจะเขียนให้ตัวใดนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดมินก็ได้เดินทางไปหากับอาจารย์หลายๆท่านนะครับอันนี้ก็เป็นความฝันของลุงต้อยนะครับ ลุงต้อยศรีขอรภูมินะครับ เพิ่นเขียนให้นะครับ สำหรับ FC ให้ไปติดตามตัวเลขแนวทางของปู่ด้วงนะครับรอเด้อครับเด้อ FC จากอุบลนะครับคุณพ่อจากอุบลให้ไปตามตัวเลขแนวทางของปู่ด้วงให้หน่อยนะครับเผื่อโชคดีมีโชคลาภนะครับ พ่อเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวจะรวมทำบุญนำนะครับเพิ่นว่าจะไปซอย ปู่ด้วงสร้างอุโบสถนะครับสาธุเด้อพ่อเด้อ ไม่เกินบ่ายโมงนะครับ เดี๋ยวได้แน่นอนนะครับ สำหรับแนวทางตำราวของปู่ด้วงนะครับ เอาแนวทางของนางพญาไปก่อนเด้อครับเด้อตัวแรกเป็นเลข2นะครับตัวที่2เป็นเลข3นะครับ ทางไลฟ์สดนะครับอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ สมุดปากกามาจดไว้นะครับตัวแรกเป็นเลข2นะครับตัวที่2เป็นเลข3นะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นนะครับ ตัวที่3นะครับ เพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับ เอาชัดๆเด้อนางพญาเด้อ ขอให้ FC สายบุญที่เพิ่นมาติดตามนะครับ ตัวเลขของนางพญาก็ขอให้เพิ่นโชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อ อ่ะตัวแรกนะครับ2ตัวที่2เป็นเลข3มาเบิ่งตัวที่3นะครับ มาดูตัวที่3ด้วยกันนะครับ แต่ชัดเจนนะครับนางพญาเขียนให้วันนี้นะครับเป็นเขียนให้ชัดๆนะครับ2 3 6 6 3 2นะครับ เอาไปตำลาวน้ำกันด้วยครับ สำหรับแนวทางตำลาวนะครับก็อย่าลืมด้วยครับเด้อตำลาววันนี้นะครับในวันจันทร์นะครับ ในวันจันทร์ที่ 23 มิถุนายน 2568 นะครับนางพญาเขียนให้แล้วนะครับ 2 3 6 6 3 2 นะครับก็อย่าลืมตัดวินวิน 2 ตัวเด้อครับเด้อ 6 2 2 6 3 2 2 3 และ 3 6 6 3 นะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับตำลาววันนี้นะครับ